เอฟ ซี ช่อง Southeast Asia นะครับ เอาวันนี้ผมมีคลิปจากช่องทัวร์ลงนะครับ จะขออนุญาตคลิปช่องทัวร์ลงมาให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องพม่านะครับ มี สาวคนหนึ่งนะครับ ไปโพสต์ เหมือนประมาณว่าเข้าข้างพม่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้ไปชมคลิปก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยมา คุยกัน อ่ะฟังคลิปก่อนเขาว่ายังไง
สาวลั่นครับเก่งมากก็ปิดประเทศจ้างกันเองนะด้านคนไทยประสบโลงครับบอกว่าจ้างต่างด้าวเนี่ยมีคุณภาพยิ่งกว่าคนไทยครับก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ของเราไว้ด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมมันเกิดประเด็นมาจากมีพี่สาวท่านหนึ่งนะครับก็มีการโพสต์เรื่องราวของการเรื่องของแบบต่อต้านแรงงานข้ามชาติเอาไว้นะครับเขาบอกไว้ว่าถ้าสมมติว่าเกลียดแรงงานข้ามชาติกันนักเนี่ยก็ปิดประเทศไปเลยดีไหมนะแล้วก็จ้างไทยนะไทยทำกันเองเลยเป็นไงล่ะไปบอกนายทุนบอกรัฐบาลเลยค่ะคุณพี่เขาคงจะเห็นด้วยหรอกนะคะบอกแรงงานข้ามชาติมาแย่งทรัพยากรจะมายึดประเทศบ้างแต่ก็ไม่พูดนะว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยทำให้แบบธุรกิจในประเทศเนี่ยเจริญงอกงามไปเท่าไหร่แล้วงงมากเลยนะไม่ด่าเรื่องคอร์รัปชันเรื่องส่วยกับคนที่หากินกับแรงงานข้ามชาติบ้างนะคะคุณพี่บอกคนไทยเด็กไทยเนี่ยยังไม่ได้รับการดูแลไม่ดีเท่าแรงงานข้ามชาติเอ้าเอาเวลาไปด่าคนมีอำนาจในประเทศสิคะสติเนาะถ้าจะเห็นต่างก็ขอแบบมีข้อมูลนะมาโต้กันแบบปัญญาชนใครเกรียนมาหยาบคายมาเจอตาคุดนะย้ำอีกรอบก็คือทุกประเทศมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคนที่ไม่ทำตามกฎสร้างความเดือดร้อนในการแจ้งเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจจัดการไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนก็แค่นั้นคนที่เขาดีก็มีอีกมากถมไปครับ ยังยืนยันนะครับเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับแรงงานถูกกฎหมายนะครับย้ำตรงนี้ไว้ก่อนนะครับย้ำตรงนี้นะฮะแล้วก็มีคนไทยหลายคนคุณผู้ชมก็เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้นะแนวๆแบบเออเห็นด้วยกับเจ้าของโพสต์นะก็คือพยายามจะบอกว่าไอ้การจ้างคนไทยเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่ากับจ้างแรงงานต่างด้าวเลยนะครับเช่นคนนี้ครับเขาบอกว่าในฐานะที่เขาเป็น เอช อาร์ เนี่ยนะครับเขาบอกว่านายจ้างทุกคนเนี่ยก็อยากจะจ้างคนในประเทศนะแต่ดูลูกจ้างบางคนทำนะบางคนก็เลือกงานบ้างลางานบ่อยบ้างทะเลาะเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องเมาก็ไม่มาทำงานต้องหาคนใหม่มาเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลือกจ้างคนต่างด้าวดีกว่านะดูสถิติแล้วเนี่ยจากพฤติกรรมเนี่ยสุดท้ายก็คงไม่พ้นจริงๆครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก็มีคนไทยที่มีสติบ้างนะครับก็ได้ออกมาย้ำเตือนนะครับบอกว่าเหมือนจริงๆแล้วที่พี่ผู้หญิงท่านเนี้ยพูดเนี่ยมันคนละเรื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะแบบออกแนวเหมือนจะหลงประเด็นนะครับเขาบอกว่าเรื่องนี้มันคนละเรื่องกันนะอย่ามั่วประเด็นนะแรงงานต่างด้าวเนี่ยถ้าเข้ามาแบบถูกต้องเนี่ยคนไทยจะไม่ว่าอะไรนะให้สวัสดิการดีกว่าหลายประเทศตามกฎหมายนะฮะส่วนในเรื่องผิดกฎหมายเนี่ยคือทำงานผิดกฎหมายทำสิ่งผิดกฎหมายเปิดโรงเรียนเถื่อนครูเถื่อนทำงานที่กฎหมายในไทยเนี่ยไม่ได้อนุญาตก็อย่าไปทำพม่าแอบมาขายโรตีคนไทยยังหัดชกมวยได้ค่าตัวเป็นแสนได้ขึ้นเวทีระดับโลกพม่ามาเป็นกรรมกรมาขอฝึกมวยไทยเจ้าของค่ายเห็นความตั้งใจก็ฝึกให้ด้านคนที่ขึ้นเวทีราชดำเนินอีกมีอีกหลายคนที่ยากจนนะถ้าสมมุติว่าคนไทยเกลียดพม่าน่ะเหรอพม่าจะอยู่เป็นหลายล้านคนได้ยังไงเป็นสิบยี่สิบปีพม่ามอญหรือกะเหรี่ยงเนี่ยถ้าไม่ทำผิดกฎหมายใครจะไปว่าอะไรล่ะที่จริงคนไทยเนี่ยง่ายๆสบายๆที่สุดแล้วนะแต่อย่าทำอะไรที่มันล้ำเส้นเรื่องที่ทุเรศที่สุดเนี่ยก็คือการแอบมาเปิดโรงเรียนเถื่อน หลายที่เลยนะทางที่ไทยเนี่ยก็ให้เรียนฟรีแถมยังเสือกมาร้องเพลงชาติพม่าอีกมันมีที่ไหนเขาทำกันบ้างสมมติคนไทยไปแอบเปิดโรงเรียนที่พม่าร้องเพลงชาติไทยคนพม่าจะยอมเหรอขนาดโรฮิงญาเนี่ยเกิดที่ประเทศเดียวกันเนี่ยพม่ายังไม่ให้เสรีภาพเลยแล้วก็รวมถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วยนะอย่างกับแบบโรฮิงญาเนี่ยทำอะไรผิดมากมายไปไล่ทำอะไรเขาอีกนะทั้งทหารแล้วก็ประชาชนพม่าทำจุดๆๆกับคนโรฮิงญาหลายล้านคนอย่าให้ต้องพูดเยอะเลยครับนั่นแหละครับคุณผู้ชมยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าจริงๆแล้วคนไทยส่วนใหญ่
เป็นไงบ้างครับ คือ ผมขอพูดในฐานะก็คนไทยคนหนึ่งนะครับอ่าขอพูด ในสิ่งที่พี่คนนี้เขาโพสต์เนี่ย ในในส่วนตัวของผมผมก็มีมุมมองว่า แกพูดหลงประเด็นนะครับอ่าเหมือนที่ช่องทัวร์ลงเขาพูดคือหลงประเด็นนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว ไอ้ที่เขาต่อต้านคนอ่าพม่าอยู่ทุกวันนี้มันไม่ได้ใช่ว่าต่อต้านแรงงานพม่านะครับ แต่เขาต่อต้านในสิ่งที่ คนกลุ่มนี้ทำนะครับ คนที่เขาเข้ามาทำงานจริงๆแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็มาทำงานอยู่ปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่มีใครไปว่าอะไรอยู่แล้วครับ อ่าทุกคนก็คือคนไทยเราอ่ะมันไม่ได้ไปรังเกียจเดียดฉันประเทศไหนประเทศหนึ่งแบบ อะไรหรอกครับเขารังเกียจเฉพาะบุคคลนะครับ คือรังเกียจเฉพาะบุคคลไม่ใช่ว่ารังเกียจแรงงานต่างด้าวหรือรังเกียจแรงงานพม่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับผมว่าเข้าใจผิดนะครับ ก็คือเขาพูดถึงแรงงานที่เข้ามาแล้วทำตัวไม่ดีนะครับอ่ะอย่างกลุ่ม อาร์ ยู เค อะไรเนี่ยที่ไป ชุมนุมเนี่ยที่สวนหลวงรเก้า ผมถามว่า มันสมควรไหม เอาไม่ต้องคิดอะไรเยอะถ้าสมมติแรงงานไทยนะครับที่ไปทำงานที่เกาหลีเนี่ยทุกวันเนี่ย แล้วก็ไปทำเหมือนที่พม่าทำแบบเนี้ยถามว่าเกาหลีเขาพอใจไหมดูทุกวันนี้เกาหลีเขาพอใจไหมเขาเกลียดคนไทยขนาดไหนถามว่า ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งนะ ผมก็ไม่เคยไปเกาหลีไม่เคยไปรังเกียจอะไรเกาหลีแต่ผมก็ต้องโดนคนเกาหลีเขาเกลียดไปด้วยเขาก็เหมารวมคนไทยทั้งประเทศไปด้วย ว่าคนไทยไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ เกิดจากอะไรครับเกิดจากกลุ่มผีน้อย ที่ไปทำนะครับไหมครับเออมันอาจจะมีแค่ไม่กี่คนนะครับที่ทำผิดทำชั่วทำไม่ดีอ่ะ เขาก็กลายเป็นเหมาคนไทยทั้งประเทศไป เห็นไหม คือคุณต้องต้องเข้าใจประเด็นด้วยว่า ไอ้สิ่งที่เขาอ่ะ อ่าคนทุกคนที่เขาพยายามออกมาต่อต้านในแรงงานพม่าเถื่อนๆพวกเนี้ย เขาแต่ต่อต่อต้านคนที่มันไม่ดีไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรนะครับ มีอย่างที่ไหนมาเปิดโรงเรียนในประเทศไทยแล้วก็มาสอนกันเองหลักสูตรของตัวเองร้องเพลงชาติตัวเองอยู่ในผืนแผ่นดินของอีกประเทศหนึ่งผมถามคำหนึ่งนะ ถ้าเกิดคนไทยไปเปิดโรงเรียนที่ประเทศพม่าแล้วก็ไป ร้องทำอะไรทุกอย่างเป็นแบบไทยที่ประเทศพม่าพม่าเขาจะยอมไหมล่ะ นะครับ ก็อย่างที่พี่คนนี้เขาบอกเมื่อกี้อ่าช่องทัวร์ลงเขาบอกอ่ะขนาดคนโรฮิงญาคือเกิดบนผืนแผ่นดินพม่าแท้ๆ ถือว่าเป็นคนพม่าคนหนึ่งแท้ๆ พวกเขาก็ยังมีปัญหากันนะครับ เห็นไหม เขาเขายังทำอะไรไม่ไม่มีสิทธิเสรีภาพสิทธิเท่าเทียมกับคนพม่าทั่วๆไปด้วยซ้ำไป คนโรฮิงญาน่ะ เห็นไหมความแตกต่างมันแตกต่างกันเยอะเราจะให้แบบสิทธิเขามาทำงานก็มาสิครับมาถูกต้องตามกฎหมายมีใบอนุญาตคือทุกอย่างตามกฎหมายแล้วก็ทำอาชีพ ที่เป็นอาชีพที่อ่า กฎหมายไทยอนุญาตให้ทำไม่ใช่ทำอาชีพที่เป็นแบบ กฎหมายไทยไม่อนุญาตนะครับมันคนละอย่างกันนะ อ่าทุกวันเนี้ยที่เขาต่อต้านคุณเคยเห็นไหมคุณเคยสนใจไหมว่า พม่าจริงๆมาอยู่ในเมืองไทยเราเนี่ยทำอาชีพอะไรบ้างไปดูเลยแถวมหาชัยอ่ะ เปิดร้านขายของในตลาดสดทั้งตลาดแทบจะเป็นคนพม่าทั้งหมดแล้วที่ขาย นี่คือมันเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น บางทีอย่าโลกสวยนะครับ โลกสวยเกินไปมันมันไม่ใช่นะครับเราต้องมองความเป็นจริงด้วยนะครับ คนเราอ่ะ การที่มาแล้วมาอยู่ดีๆทำมาหากินดีๆ ไม่มีใครเขารังเกียจอะไรหรอกครับทุกคนเขาให้ความรักความเมตตาทั้งนั้น แต่บางคนก็อย่างที่เห็นนะครับ เห็นไหม ฆ่าคนไทย แท็กซี่ เห็นไหม ล่าสุดใหม่ๆเนี่ย หรือแม้แต่ ทำร้าย ฆ่ากันเอคนบ้านเดียวกันคนประเทศเดียวกันที่ไล่จับกันอยู่เมื่อสองสามวันเนี่ย คือสิ่งเหล่านี้ มัน ไม่สามารถจะควบคุมได้เพราะอะไรครับเพราะบางทีก็เข้ามาแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ ควบคุมได้ไม่รู้ใครเป็นใครสิ่งที่คน อ่าคนไทยทุกวันนี้ออกมาต่อต้านคือมาต่อต้านเรื่องนี้นะครับ อ่า ถามว่า อ่าพม่าเข้ามาอยู่เมืองไทยได้ ทำไมเราไม่ไอจัดการเจ้าหน้าที่มันก็เป็นเพราะเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยแหละบางส่วนนั่นแหละครับ อ่าที่ไปรับเงินรับทองเข้ามาแล้วก็มาให้การช่วยเหลือครับ ใช่ ทุกคนก็รู้ไม่ใช่เขาไม่รู้แล้วเขาก็พูดถึง มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปอำนวยความสะดวกเข้าไปให้การช่วยเหลือ แต่ถามว่า ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยจะทำอะไรได้ล่ะ อย่างมากมันก็แค่ออกต้องออกมาพูดนะครับ ออกมากระตุ้น จะให้พวกเราไปไล่จับ เจ้าหน้าที่ที่ทำผิดเหรอ ใช่ไหมครับ ผมถึงบอกว่าบางที ก่อนที่เราจะจะคิดอะไรหรือหรือมองอะไรเนี่ยก็อยากให้ มองในมุมอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับ ไม่ใช่มองแค่ว่า มีแรงงานมาแล้วก็มาทำงานให้ตัวเองให้ตัวเองแบบมีรายได้ มีเงินมีทองร่ำรวยอะไรได้เงี้ย แต่ว่า เขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขาจะทำถูกทำผิดอะไรก็ช่างอะไรเงี้ย มันมันไม่ได้นะครับ คือคนไทยทุกคนเนี่ยก็ต้องช่วยกันนะครับสอดส่องเป็นหูเป็นตา คนไหนที่เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายทำดีดูดีเราก็โอเค แต่คนไหนที่มันทำไม่ถูกเราก็ต้องจัดการนะครับปล่อยไว้มันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ คนไทยทุกคนเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่า อ่า เราเกลียดแรงงานต่างด้าว และพยายามจะแบบ ไล่ออกให้หมดประเทศไปเลยอย่างที่พูดเนี่ยไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ